ไหนมาตรวจความเรียบร้อยหน่อยดิ
ความเรียบร้อยหน่อยดิ
เฮ้ย วัยรุ่น
ครับ
ทำอะไร
นี่เช็ดกระจกข้างหน้าครับ ข้างในก็เช็ดเรียบร้อยแล้วครับ
สะอาดหรือยัง
เช็คดูได้เลยนะครับ
หืม
เช็คเลยครับ
ไหน
นี่ครับข้างหน้า
โอ้โห
แล้วก็ข้างบนข้างบนด้วยครับ
สะอาดแล้วบ่ โอ้โห โคตรสะอาดเลยดูอ่ะ
แต่เหลือนี้ยังไม่ได้กวาดลง
อืม นี่ สะอาดมาก เป่าเลยปั่นลมเป่าเลย
อันนี้ อันนี้มีแต่อยู่ข้างบนทั้งนั้นแหละที่ลงมา
ไม่ได้ปั่นลมเป่าเหรอ ฮะ เป่าอะไรเนี่ยตรงนี้ สกปรกตรงเนี้ย
ที่เหลาอ่ะปั่นนัดเป่าอะไรเมื่อกี้
เนี่ย ตรงใต้เบาะเนี่ยดูดินี่ เนี่ย
เป่าข้างใน อย่างเดียว
เอาเอาอันนี้เช็ดอันนี้ออกเลย
ไอ้เย็ดกันปั้งเย้
รุ่น รุ่น
หนอ
รุ่น
ครับ
เอาทินเนอร์
ครับ
ฮะเช็ดอันนั้นออกเห็นไหม
มันออกไหมครับ
ออกนั่น
เนอร์นี่ใช่ไหมครับ
อืม ตัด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 ขวด ตัดขวดแล้วเทใส่แล้วก็จุ่ม
ครับ
เช็ดออกเลย ครับ
เมื่อกี้พ่อหูดับไหม
อืม เสียงดังมากเลย อู้ เสียงดังแหละ โอ้ใครล้างสะอาดแท้นี่ฮะ สะอาดมากเลยเนี่ยดูสิเนี่ย
เดี๋ยวอันนั้นยังไม่ได้เช็คเออปังเออปัง
นี่
นี่
โอ้
เอาแต่ทินเนอร์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
นี่อย่างเดียว เทอีกเทอีกเทอีก เอา
เย็ดกันปังเย้หนอ เย็ดกันปังเย็ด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 
มาดูว่าจะเช็ดออกไหม ขยับมานี่วะไอ้ไม่ขยับมานี่ ฮะ แล้วจะไปเช็ดยังไงเอา โอ้ ไอ้อืม อันนี้ใครถอดน็อตออกไปไหนนี่
น็อตไม่เห็นครับ
ฮะ เอาปีนขึ้นไป
ทำให้แต่โดนด่า
เออ
<laughs> เอาอันนี้แหละไม่เอา
นั่นแหละ เปียกหรือเปล่า
เปียกครับ
ฮะ
มันไม่มีอันแห้งอันแห้งก็เปื้อน อันนี้
เอาลองชุบดูดิ
เปียก
อ๋อ เอาเช็ดดูดิ ออกไหม ออกบ่
ไม่ออกครับ
ออกไม่ออกยังไงเว้ย ทินเนอร์ไหม อ่าน ออกไหม
มันผสมน้ำไง เลยไม่ออก
ฮะ
ออกอยู่
เอาอันแห้งดิ
ต้องเอาอันแห้งครับ
เอาผ้าแห้งมาดิ อันนี้แหละจุ่มเลย อ๋อ เอาเช็ด ออกไหม
ออกครับ
เออ นั่นแหละ ออกอยู่นั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะเคยไม่ออกบ่เจอทินเนอร์ สาวมดบอกเขาอยากได้เสื้อสีแดงเนี่ย
<laughs>
เอ็งไม่ถอดให้เขาเลยเมื่อเช้า
โอ้ยมัน
ฮะ
ใส่นานแล้วดูอ่ะ
ฮะ
ไอ้นี่จนออกหมดแล้ว
เออ
มันดำด้วย
มันดำด้วยใช่ไหม
เราเปลี่ยนคนดำ
เอามีดไปโกนด้วย อ๋อมีดไปขูดๆออกใช่ไหม
ครับ
เออ โอ้ เสียงดังยังเลย โอ้ถ้าติดเฮียบนี่ใส่ไอ้นั้นไม่ได้หรอกไฟบนหัวเก๋งอ่ะต้องถอดออก ไปรุ่น ตอนตอนเที่ยงแล้ว พากันไปกินข้าวในบ้านเด้อ ไปไก่เหลาอ่ะ หากินเลย รอช่างเก่งครับงานนี้ รอช่างเก่งมา เดินระบบสายไฟต่อ ไอ้น็อตนี้ก็ยังไม่ได้ขันแน่นหรอมั้งนี่เนี่ย แน่นอย่างวะ น่าจะยังนะ
หูมา เอ้ย
โอ้ ไป เมื่อเช้าสาวจับไหล่เลยเหรอ
ครับ
เออ มีการบอกให้เขาจับไหล่อีก
นี่ก็ให้เขาจับไหล่ด้วยไง
อ
งั้นีเขาก็ว่าไม่ใช่ เอฟ ซี อีกแล้ว
เอ
ถ้าไปเกาะไหล่ถ่ายรูปด้วย
โอ้ แน่นอนแน่นอนไม่ธรรมดา ตรงนี้ด้วยเด้อนี่ไปรุ่นนี่ เอาทินเนอร์มาเช็ดเนี่ย โอ้ ครับ ฮะ มีหกนัดเหรอ เอ้ยเที่ยงแล้วมั้งนี่ไปหากินคงกินข้าวไปนี่ โอ้เที่ยงแล้ว พากันกินข้าวไป เราเดี๋ยวพาพวกนี้ไปกินข้าวในบ้านหน่อยเด้อ
โอเค
เนี่ยฟอยวัยรุ่นอ่ะ
ตกล้าวนี่
ฮะ
ไปตกล้าวครับ
จกแล้ว เฮ้ยเอ็งทำลาวหรือเปล่าฮะ เฮ้ย โอ้
ล้าวมาถึงนี้เลย หรือว่า
ไอ้วัยรุ่นเองนี่
หรือว่ามันโดนเทนเนอร์เหรอ
โอ้ยตอนมามันยังไม่เป็นไรดิ ใครเป็นคนแกะข้างบน ฮะ
ผมอ่ะ
โอ้ไอ้วัยรุ่นเอง
แกะตรงนี้เด้อดิผมแกะ
เองต้องรับผิดชอบนะวัยรุ่นเองอ่ะ ดูนี่ถึงนี่เลยนี่ โอ้ เอาอะไรไปโดนนี่ ฮะ
ไม่รู้ตอนผมแกะผมก็เห็นมันเป็นรอยร้าวนี่น่ะ
ไม่รู้ได้ไงตอนมามันไม่ล้าวดิ ตายแล้ว เองต้องต้องมาทำงานชดใช้นะเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้ว โอ้
อยู่หรอกอาทิตย์นึงอ่ะ
ตายตาย นั่นน่ะเหมือนรอยไปโดนน่ะนะเอาเอากุญแจไปโดนหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ โน่นไงนั่นน่ะ เอามือชี้ดิ ไหนเอามือชี้
โดนตรงนี้เนี่ย
เอ้ยชี้ไว้ชี้ไว้ก่อนชี้ตรงเมื่อกี้ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อน ไหนชี้ไว้ดิ ไม่ใช่นะตรงนั้นน่ะ เออนั่นแหละ เอาผ้าออกดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวหันมานี่ เสร็จ นี่ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้วนี่ เรียบร้อย ต้องมาทำงานสัก สองอาทิตย์ เช็ดให้สะอาดนะ ฮะ อ่าโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพากันไปหาข้าวกินเด้อ เออ เที่ยงแล้ว เที่ยงครึ่งแล้ว สวัสดีครับผม